พิธีบวงสรวงบูรณะบ้านทับสาณะเสน เพื่อให้คงสภาพแบบโบราณสถานที่มั่นคงตลอดไป และเพื่อเป็นกตัญญูตาคุณ และอาจาริยบูชาต่อท่านผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย ประวัติความเป็นมาของพระยาวิสูตรโกษา หรือฟักสาณะเสน มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านทำเนียบ ตำบลบางกระจะ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เป็นบุตรของพระยาประเสริฐสัทธารี หรือเยื้องสาณะเสน ผู้ว่าราชการเมืองระยอง กับนางพุทธ สมัยปฐมวัยเคยเป็นศิษย์และศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนวัดไผ่ล้อม เป็นศิษย์ของท่านอุปัชฌาย์เมียงสมภาร วัดไผ่ล้อมในสมัยนั้น ภายหลังเข้าศึกษาและสำเร็จการศึกษาที่จังหวัดพระนคร มีท่านผู้ใหญ่ได้อุปการะฝากเข้ารับราชการ ในพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รับราชการมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขยันหมั่นเพียรในหน้าที่ราชการ จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น พระยาวิสูตรโกษา ตำแหน่งอัครราชทูตสยาม ประจำราชสำนักเซนต์เยมณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้ เป็นผู้ดูแลพระราชโอรสแทนพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งอยู่ระหว่างทรงศึกษาเล่าเรียนณประเทศอังกฤษ ต่อมาได้รับการโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งอัครราชทูตสยาม ประเทศเยอรมันกับประเทศฝรั่งเศส จนเกษียณอายุราชการ หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จสวรรคต พระยาวิสูตรโกษาได้เดินทางกลับประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้ทรงชวนพระยาวิสูตรโกษา ให้อยู่รับราชการกับพระองค์อีก แต่ท่านให้เหตุผลว่าท่านชราภาพมากแล้ว ขอกลับภูมิลำเนาเดิมคือจังหวัดจันทบุรี และในครั้งนั้นได้สร้างบ้านพักริมแม่น้ำจันทบุรี เรียกชื่อบ้านหลังนี้ว่า ทับสาณเสน และอยู่อาศัยจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ทับสาณเสนหรือบ้านพระยาวิสูตรโกษา เป็นหนึ่งในบ้านโบราณเก่าแก่ เพียงไม่กี่หลังที่ยังพอมีให้เห็นในเมืองจันทบุรี มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่เป็นอาคารตึกก่ออิฐถือปูนสองชั้น ใต้ถุนต่ำขนาดกว้าง สิบสองจุดหกห้า เมตร ยาว สิบหกจุดหกห้า เมตร สูงประมาณ สิบสี่ เมตร พื้นไม้ตะเคียนหลังคากระเบื้องว่าว โครงสร้างหลังคาไม้ เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก ตัวอาคารก่อสร้างแบบใช้ระบบผนังรับน้ำหนัก ทรงช่องหน้าต่างโค้งประตูโค้ง มองทะลุในแนวเดียวกันตลอด ลายฉลุช่องลมเหนือบานประตู และหน้าต่างมีรูปทรงเป็นลายเครือเถา ที่ประดิษฐ์ตัวลายให้ผูกพันสอดเกี่ยวกันอย่างสวยงาม เป็นชั้นเชิงแปลกตา ลายปูนปั้นของตัวอาคาร สะท้อนเงาอดีตย้อนไปถึงสมัยมณฑลจันทบุรี นับเป็นแบบอย่างของตัวอาคาร และสไตล์หน้าต่างแบบศิลปะตะวันตกที่หาดูได้ยาก ในอดีตบริเวณที่ตั้งทับสาณะเสนเป็นที่ดินของบาหลวงองค์หนึ่ง ชาวบ้านจึงเรียกบริเวณนี้ว่าดอนตาหลวง พระยาวิสุทธิโกษาได้ซื้อที่ดินบริเวณนี้ไว้ทั้งหมด ด้านหนึ่งของบริเวณบ้านพักติดกับแม่น้ำจันทบุรี ชาวบ้านนิยมเรียกพื้นที่นี้ว่าดอนตากฟัก แทนดอนตาหลวง เนื่องจากท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ผู้คนนับถือยกย่องท่านมาก หลังจากพระยาวิสูตรโกษามรณภาพ ชาวบ้านจึงพากันเรียกบริเวณนี้ว่า สวนเจ้าคุณวิสูตร หรือสวนพระยาวิสูตร จนกระทั่งปัจจุบันนี้ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักโบราณคดีได้มีการพบครุฑดินเผา บริเวณบ้านทับสาณเสน ตราครุฑผ้าเป็นตราของแผ่นดินไทย ใช้เป็นสัญลักษณ์ของพระราชอำนาจแห่งพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นประมุขของชาติ เริ่มใช้มาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา สันนิษฐานเบื้องต้นว่า สร้างหรือมีขึ้น พร้อมๆกับบ้านทับสาณเสนหลังนี้ ซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา ยี่สิบ ศูนย์พระยาวิสูตรโกษา เปิดสอนสมาธิให้กับบุคคลทั่วไปในเขตจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน